สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้จะมาเล่า เรื่องการนำรถเข้ามาซ่อมให้ฟังนะฮะเป็นข้อคิดแล้วก็เป็นแนวทางนะครับ อย่างรถ Vios คันนี้นะครับ เข้ามาซ่อมเนี่ยเจ้าของรถเข้ามาเนี่ยแจ้งอาการว่า รอบมันไม่ปกตินะฮะตั้งรอบให้หน่อย นะตั้งรอบให้หน่อย พอเข้ามาก็ให้น้องตั้งรอบให้ตั้งเสร็จมันก็ยังไม่ดีนะเขาก็เลยบอกว่าต้องล้างปีกผีเสื้อนะครับ ตัวนี้เป็น Vios Gen 1 Vios ตัวแรก Vios ตัวแรกมันจะมี มอเตอร์ควบคุมรอบเดินเบานะ เวลาแอร์ทำงาน เวลาเข้าเกียร์อะไรเงี้ย มันก็จะปรับรอบอัตโนมัติตรงนั้นให้นะครับ ทีนี้ก็แจ้งว่าน่าจะล้างปีกผีเสื้อด้วย เพราะว่า จากที่ดูมามันดำปากผีเสื้อดำเกินไป อย่างที่เป็นอย่างที่แจ้งเลยนะว่ามันสกปรกมาก มอเตอร์มันขยับไม่ได้นะ รอบมันก็ไม่โอเค พอล้างเสร็จก็แจ้งแกว่ารถเสร็จแล้วนะ ก็ให้แกเอารถไปใช้ พอแก ขับออกจากร้านไป พอออกไป นิดนึงนะ แกบอกว่า ยังไม่หายเลย แกบอกงี้ เอ้า อะไรยังไม่หายก็เลยบอกให้แกกลับรถกลับขึ้นมานะ พอกลับรถกลับขึ้นมา ถามว่าอาการเป็นไง อาการมันสะดุดตึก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 เป็นจังหวะอย่างเงี้ย ก็คือเข้าเกียร์ปั๊บมันจะสะดุดตึกตึกตึกอย่างเงี้ยฮะแต่ถ้าไม่เข้าเกียร์ไม่เปิดแอร์ก็จะไม่เป็นนะครับ ก็เลยบอกแกว่ามันไม่ใช่อาการของรอบแล้ว มันเป็นรอบอาการของ หัวเทียนหรือว่าคอยจุดระเบิดรั่วแล้วอย่างนั้นนะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะในรูปเนี้ย ก็สรุปว่าเป็น น้ำเข้าคอยนะครับน้ำเข้าในช่อง เบ้าหัวเทียนนะครับ น้ำเข้าไปแล้วก็มีความชื้นมี คราบอย่างที่เห็นนะครับสกปรกพอสมควรก็หัวเทียนก็เริ่มสึก ไฟมันกระโดดมันไม่ได้กระโดดข้ามเขี้ยวหัวเทียนมันกระโดดออกด้านข้างนะมันก็เลยทำให้การจุดระเบิดนั้นไม่เต็มที่ทำให้รถมีการสะดุด ที่จะมาบอกนะครับที่จะมาเล่าก็คือ การที่เราเข้ามาซ่อมรถเนี่ยทางที่ เอา ตามประสบการณ์เลยนะไม่ต้องไปบอกลูกไม่ต้องบอกช่างเขาหรอกว่าเป็นอะไร เป็นอย่างนู้นให้ซ่อมอย่างนู้นให้ซ่อมอย่างนี้อย่าไปบอกว่าอย่าไปชี้ให้เขาทำอย่างนู้นทำอย่างนี้นะในกรณีกันนี้ก็เหมือนกันแกบอกแกเข้ามาบอกให้ตั้งรอบ ช่างไม่ผิดนะครับช่างไม่ผิดก็คือช่างก็ตั้งรอบให้ตามที่ต้องการนะครับถ้าเราไม่รู้เราก็บอกว่าอาการรถเป็นอย่างนี้อย่างนี้มันเกิดจากอะไรให้ช่างวินิจฉัยเองให้ช่างแก้ปัญหาเองเราจะไม่เจ็บตัวนะครับไม่เจ็บตัวยังไงถ้าช่างแก้ปัญหาผิดช่างจะรับผิดชอบอันนี้คืออู่ PTS นะพูดตามอู่ PTS แล้วกันว่าช่างจะรับผิดชอบให้ คุณจะไม่ได้เสียตังค์ตรงนั้นนะไม่ได้เสียแน่นอน เพราะว่าช่างทำผิดเนี่ยแต่ที่อื่นผมไม่รู้นะก็คือพูด ใน มาตรฐานของเราว่าเรารับผิดชอบตรงที่เราแก้ผิดให้เราไม่คิดตังค์คุณแน่นอนแต่ครั้งนี้นะครับต้องเสียตังค์นะฮะเสียตังค์แต่ลูกค้าก็เข้าใจนะว่าแกก็ไปออกไปแนวทางบอกว่ามันก็สมควรที่จะล้างแล้วแหละก็ไม่เป็นไรนะก็โอเคถ้าเข้าใจนะครับแต่หลายคนที่ไม่เข้าใจนี่สิก็จะมาทะเลาะกันอีกแก้ปัญหาไม่จบอย่างงู้นอย่างนี้ก็เราไปบอกเขาบอกว่าให้ตั้งรอบเขาก็ตั้งรอบ ทีนี้ก็ต้องมา เปลี่ยนหัวเทียนทำความสะอาดคอยทำความสะอาดให้ ก็หายนะ นั่นแหละครับก็คือว่าเราเข้าไปเนี่ยไม่ต้องไปแจ้งช่างหรอกว่าต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้นะเขาจะหาว่าเรารู้ดีหาว่าเรารู้ดีโดนข้อหามันไส้อีกนะไม่รู้นะคราวนั้นก็เข้าไปก็บอกอาการเนี้ย เครื่องมันสะดุดอย่างเงี้ยเป็นยังไงให้ช่างเขาคิดเองให้ช่างเขาหาแนวทางเองอย่างเงี้ยเราจะไม่เจ็บตัวเราจะไม่โดนหลายรอบนะครับ ก็ฝากไปกันไว้นะในกรณีนี้ก็เปลี่ยนหัวเทียนเสร็จทำความสะอาดเสร็จก็ ลองนะครับมาลองก็รอบเครื่องอะไรก็ปกติเข้าเกียร์ เปิดแอร์นะครับ ก็ปกติทุกอย่างรอบก็ขึ้น ปรับรอบ ดึงรอบปกตินะฮะ วิ่งปกติทุกอย่างก็ส่งงานได้นะครับอีกพอ แกสแกนจ่ายเงิน แกก็ให้ดูนะ ว่า บัญชีนี้ใช่ไหม โอเคถูกต้องก็ขอบคุณครับแกบอกยังไม่ได้ยืนยัน โอเค <laughs> พอยังไม่ยืนยัน ก็นึกขึ้นได้ว่ารอบที่แล้วตอนแกแบ่งจ่ายเป็นสองรอบนะเพราะว่ารอบแรกล้างปีกผีเสื้อ รอบที่สองรอบแรกนะจ่ายไปแล้วคือสแกนจ่ายแล้วแต่เราไม่ได้เช็คว่าตังเข้าไม่เท่ากันนะก็รอบที่สองแกบอกว่าแกยังไม่ยืนยันนะ จ่ายค่าหัวเทียนก็เลยนึกขึ้นได้เอ๊ะรอบที่แล้วแกได้ยืนยันหรือเปล่าก็เข้ามาเช็คดูไม่ได้ยืนยันครับ <laughs> เพราะยอดเงินไม่เข้าถ้ามันจบตั้งแต่รอบแรกก็คงไม่ได้ตังค์อ่ะ <laughs> แกกลับไปแล้วก็มันไม่หายเนี่ยกลับมารอบสองเนี่ยสแกนรอบสองถึงได้เอะใจเอ้ยรอบที่แล้วแกได้ยืนยันหรือเปล่าแกไม่ได้ยืนยันมันก็เงินก็ยอดเงินก็ไม่เข้า <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังเฉยๆหรอกนะไม่มีอะไร ก็ตามนั้นนะครับเข้าไปให้ช่างวินิจฉัยเองแก้ปัญหาเองเราอย่าไปกำหนดว่าต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ